ยินดีต้อนรับสู่ MONDEX จุดเริ่มต้นของความรู้ที่เปลี่ยนชีวิต วันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปดูเหตุการณ์สำคัญมาก ๆ ในประวัติศาสตร์การเงินนะคะ วิกฤตปี 1929 แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ที่ตามมา จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า อะไรเป็นสาเหตุแล้วผลกระทบมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีบทเรียนอะไรที่เรายังเอามาใช้ได้ถึงทุกวันนี้
ครับ เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมากจริงๆนะครับ จากยุคที่แบบว่าเฟื่องฟูสุดๆ เก็งกำไรกันเต็มที่ ไปสู่ยุคที่เศรษฐกิจมืดมน แล้วก็ความพยายามอย่างหนักที่จะฟื้นตัวกลับมา
ค่ะ เริ่มตรงช่วงก่อนวิกฤตเลยที่เขาเรียกว่า Roaring Twenty ใช่ไหมคะ ตลาดหุ้นบูมมาก อะไรอะไรทำให้มันร้อนแรงได้ขนาดนั้นคะ
มันเป็นส่วนผสมหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคือความเชื่อมั่นที่สูงมากๆ หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งบวกกับมีนวัตกรรมใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือสินเชื่อครับ มันเข้าถึงง่ายมาก
สินเชื่อ หมายถึงคนกู้เงินมาเล่นหุ้นเหรอคะ
กู้เงินมาลงทุนหรือที่เรียกว่าใช้ margin นะครับ มันเหมือนการเพิ่มพลังซื้อ แต่ความเสี่ยงก็สูงตามไปด้วยนะ มันก็เลยดันราคาหุ้นให้สูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนแบบว่าเกินพื้นฐานไปเยอะ อุปมาเหมือนฟองสบู่ลูกใหญ่ หรือบางทีก็บอกว่าเหมือนเราถือกล่องดินระเบิดไว้ไม่รู้ตัวเลย
ฟังดูการเข้าถึงสินเชื่อแบบนั้น พอมาย้อนมองตอนนี้ก็น่ากังวลเหมือนกันนะคะ แล้วจุดแตกหักล่ะคะ มันเกิดขึ้นยังไง
จุดเปลี่ยนจริง ๆ มาถึงเดือนตุลาคมปี 1929 ครับ เริ่มจากวันพฤหัสบดีทมิฬหรือ Black Thursday ที่ตลาดลงแรง แล้วตามมาติด ๆ ด้วยวันอังคารทมิฬ Black Tuesday อันนี้คือดิ่งของจริงเลย ความเชื่อมั่นที่เคยมีเต็มเปี่ยมนี่คือแบบว่าหายวับไปกับตาเลยครับ
นั่นคือตอนที่เกิด panic selling ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ใช่ไหมคะ การเทขายเพราะความตกใจ มันเป็นยังไงคะตอนนั้น
ใช่เลยครับ คืออารมณ์มันอยู่เหนือเหตุผลไปหมดแล้ว พอเห็นราคาหุ้นร่วงหนักๆ คนก็กลัว กลัวว่าจะหมดตัว ก็เลยพากันเทขายทิ้ง แบบไม่คิดหน้าคิดหลังเลย ยิ่งขายราคามันก็ยิ่งลงไปอีก มันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าจิตวิทยามวลชนเนี่ยมีผลกระทบแรงมากในสถานการณ์แบบนั้น
แล้วความตื่นตระหนกนี่ไม่ได้อยู่แค่ในตลาดหุ้น
ใช่ครับ มันลามไปที่อื่นด้วย โดยเฉพาะระบบธนาคาร
ลามไปได้ยังไงคะ
ก็พอคนไม่เชื่อมั่นในตลาดหุ้นแล้ว เขาก็เริ่มไม่มั่นใจในธนาคารไงครับ ว่าเอ๊ะธนาคารเอาเงินไปลงทุนในหุ้นหรือเปล่า หรือปล่อยกู้ให้คนที่เล่นหุ้นแล้วจะได้ไม่คืนไหม มันก็เลยเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Bank Run
Bank Run
ครับ คือคนแห่กันไปถอนเงินออกจากธนาคารพร้อม ๆ กันหมดเลย ทีนี้ธนาคารเนี่ยปกติเขาไม่ได้เก็บเงินสดไว้พอสำหรับทุกคนที่จะมาถอนพร้อมกันขนาดนั้นพอคนแห่ไปถอนเยอะๆ ธนาคารก็ขาดเงินสด ก็ต้องปิดตัวลงไป แล้วมันก็ล้มต่อๆกันเป็นโดมิโนเลยครับ ธนาคารล้มเป็นพันๆแห่งเลย
โห จากตลาดหุ้น ลามไปธนาคาร แล้วผลกระทบต่อเศรษฐกิจจริง ๆ กับชีวิตคนธรรมดาล่ะคะ หนักขนาดไหน
อันนี้คือรุนแรงมากครับ รุนแรงแบบไม่เคยมีมาก่อนเลย อัตราการว่างงานจากประมาณแค่ 3%พุ่งไปเกือบ 25%ในปี 1933
25% 1 ใน 4 ของคนทำงานเลยนะคะนั่น
ใช่ครับ ลองนึกภาพดู คนตกงานเป็นล้านล้านคน โรงงานปิดกิจการ ธุรกิจล้มละลาย คนสิ้นเนื้อประดาตัว ไร้บ้านกันเยอะมาก แล้วที่แย่ไปกว่านั้นคือ ภาคเกษตรก็โดนด้วย เจอภัยแล้งรุนแรงติดต่อกันหลายปี เกิดภาวะที่เรียกว่า Dust Bowl คือพายุฝุ่นขนาดใหญ่ถล่มแถบมิดเวสต์ พื้นที่เกษตรเสียหายหนักมาก เกษตรกรก็อยู่ไม่ได้ ต้องอพยพทิ้งบ้านทิ้งที่ดินกันไป
โอ้โห ฟังดูสิ้นหวังมาก ๆ เลยค่ะ แล้วตอนนั้นมีความพยายามจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงบ้างคะ
ความหวังเริ่มมีขึ้นมาหน่อยตอนที่ประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์หรือ FDR เข้ารับตำแหน่งในปี 1933 ท่านก็ริเริ่มนโยบายชุดใหญ่เลยครับ เรียกว่า New Deal
New Deal นี่คืออะไรคะ
เป้าหมายหลักๆ มี 3 อย่างครับ คือ Relief Recovery Reform Relief ก็คือบรรเทาทุกข์เฉพาะหน้า ช่วยเหลือคนตกงาน คนยากจน Recovery คือฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กลับมาเดินได้อีกครั้ง แล้วก็ Reform คือการปฏิรูประบบต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตแบบนี้ซ้ำอีก
มีโครงการอะไรที่เป็นรูปธรรมบ้างคะ
โอ้เยอะเลยครับ มีการจ้างงานผ่านโครงการของรัฐ เช่น CCC ให้คนไปทำงานสร้างอุทยานแห่งชาติ ปลูกป่า หรือ WPA จ้างคนสร้างถนน สร้างสะพาน อาคารสาธารณะ มีการช่วยเหลือเกษตรกร ตั้งหน่วยงาน Triple A ขึ้นมาดูแลราคาพืชผล แล้วก็วางรากฐานสำคัญอย่างระบบประกันสังคม หรือ Social Security Act และที่สำคัญมาก ๆ กับเรื่องที่เราคุยกัน คือการปฏิรูปภาคการเงิน มีการตั้ง FDIC ขึ้นมาค้ำประกันเงินฝากในธนาคาร คนจะได้มั่นใจกล้าเอาเงินไปฝาก แล้วก็ตั้งกลตหรือ SEC ขึ้นมา เพื่อกำกับดูแลตลาดหลักทรัพย์ให้โปร่งใส ป้องกันการปั่นหุ้น การฉ้อโกง
ฟังดูเป็นชุดมาตรการที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วมันได้ผลทันทีเลยไหม New Deal เนี่ย
ก็ ไม่ใช่ว่าแก้ได้ปุ๊บปั๊บนะครับ แต่มันช่วยบรรเทาความเดือดร้อนไปได้เยอะมากๆ สร้างงานสร้างความหวังให้คน แล้วก็ที่สำคัญคือมันเปลี่ยนแนวคิดเรื่องบทบาทของรัฐบาลไปเลย จากเดิมที่เชื่อว่าปล่อยให้ตลาดจัดการตัวเอง laissez-faire ก็กลายเป็นว่ารัฐต้องเข้ามามีบทบาทในการดูแลรักษาเสถียรภาพ แต่ถ้าถามว่าอะไรที่ทำให้เศรษฐกิจสหรัฐฟื้นตัวเต็มที่จริง ๆ จังๆ เนี่ย ปัจจัยเรื่องตัวสำคัญก็คือสงครามโลกครั้งที่2ครับ
โอ้ เพราะว่ารัฐบาลต้องใช้จ่ายเงินมหาศาลเพื่อการทำสงคราม
ถูกต้องครับ การใช้จ่ายภาครัฐตรงนั้นมันกระตุ้นการผลิตจ้างงานแบบขนาดใหญ่เลย ดึงเศรษฐกิจออกจากหลุมภาวะตกต่ำได้แบบสมบูรณ์เลยครับ
ค่ะ พอเรามองย้อนกลับไปวิกฤตครั้งนั้นให้บทเรียนอะไรที่สำคัญกับเราบ้างคะ ทั้งในโลกการเงินแล้วก็สำหรับพวกเราทุกคน
เป็นบทเรียนมีหลายอย่างเลยครับ 1 คือความสำคัญของภาครัฐ และธนาคารกลาง ที่ต้องเข้ามาดูแลเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ไม่ใช่ปล่อยปละละเลย 2 คือความจำเป็นของการมีกฎระเบียบกำกับดูแลภาคการเงินที่เข้มแข็ง อย่างการตั้ง SEC หรือกฎหมาย GlassSteagall ถึงแม้ภายหลังจะถูกยกเลิกไปบางส่วน มันก็เพื่อป้องกันฟองสบู่ การเก็งกำไรที่มันเกินขอบเขตไป และ 3 อันนี้น่าจะใกล้ตัวนักลงทุนทุกคน คือเรื่องการกระจายความเสี่ยง ต้องลงทุนอย่างมีสติ ใช้ข้อมูลไม่ใช่อารมณ์ และที่สำคัญคือ อย่าตื่นตระหนกตามคนอื่น หรือ panic sell นั่นนะครับ
เป็นบทเรียนที่ผ่านมาเกือบ100 ปี แต่ฟังดูแล้วก็ยัง relevant มาก ๆ กับยุคปัจจุบันนะคะ โดยเฉพาะในโลกที่ตลาดการเงินมันซับซ้อนแล้วก็เชื่อมโยงกันไปหมดแบบนี้
ใช่เลยครับ ประวัติศาสตร์อาจจะไม่ซ้ำรอยเดิมเป๊ะๆแต่มันมักจะมีรูปแบบที่คล้ายคลึงกัน การเข้าใจวัฏจักรเศรษฐกิจ จิตวิทยาตลาดจากอดีตเนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆเลยนะครับ ในการเตรียมตัวรับมือกับความไม่แน่นอนในอนาคต เพราะเราก็ไม่รู้ว่าวิกฤตครั้งหน้า หรือฟองสบู่ลูกต่อไป มันจะมาเมื่อไหร่ อาจจะเร็วกว่าที่เราคิดก็ได้
ค่ะ และนั่นก็เป็นคำถามสำคัญทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันนะคะว่า ท่ามกลางสัญญาณต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในปัจจุบัน เราพร้อมหรือยังที่จะปกป้องการลงทุนของเราจากฟองสบู่ลูกต่อไป